สวัสดีครับ Good morning โอไฮโอ โซสเดย์สบายดี แหล่งพลังงานธรรมชาติโซลาร์เซลล์ อีสานน้ำขาดแคลน เรารู้แล้วว่าน้ำขาดแคลน ทีนี้เราพยายามจะ ตุนน้ำไว้เพื่อใช้หน้าแล้ง เราใช้แผงโซลาร์เซลล์ประหยัดพลังงาน สูบน้ำจากคลองหลังสวน เพื่อเอามากักตุนไว้ในบ่อของเราตรงนี้ ซึ่งในบ่อนี้เราปล่อยปลาสารพัดเป็นปลากินพืช เราหวังว่าเดี๋ยวเราจะกำจัดวัชพืชข้างบนแล้วก็เอาใส่ลงไปเป็นอาหารปลา เดี๋ยวมาดูกันรอบๆบ่อปลูกอะไรบ้าง ตามนี่ ไหนนา หมาก ขนุน กล้วย ตะไคร้ กระเจียว แล้วก็ไม้ป่าสารพัดพยุงพยอม แล้วก็แฝกกันดิน หวังว่า น้ำบ่อนี้จะพอใช้ในแล้งนี้ เพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้ต้นไม้เติบโตเขียวขจีสวัสดีครับ